ก็แม่นบ้านเฮาก็งานโอท็อปอีหยังประมาณนี้ล่ะ ย่างอยู่ทางมีค่ายทหารหลังทหารเบิด แต่ว่าย่างสอดทางในเมืองได้สาวกาฬสินธุ์ก็ สิย่างไปเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปไปนำเนาะพี่สายพิน สาวกาฬสินธุ์ขอบคุณมากเด้อพี่เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ พาดูใบไม้เหลืองเห็นบ่นี่ เหลืองเต็มอยู่ทางพุ่นก็สิเหลืองคือกันแหละเนาะ ทางสวีเดนก็ได้ อากาศก็สิบ่ต่างกันดอกมั้ง งานบ่มีย่างเฮ็ดคลิป สมใจค่ะขนาดบันได้เฮ็ดคลิป YouTube <laughs> แต่ไปไกลบ่ได้ ไปกลับมามันค่ำมันลำบาก ก็เลยเฮ็ดอยู่อ้อมแอมอยู่รอนี่ล่ะ เดี๋ยวขึ้นไปย่างทางเทิงก่อนรถสิเสยดากเบิ่งใบไม้หล่น ย่างทางเทิงก่อนรถสิเสยดากเอา มาเด้อมาเดินเที่ยวด้วยกัน ไปหา ย่างเลาะย่างเล่น <laughs> ขอบคุณมากนะคะพี่สายพินที่มาให้กำลังใจน้องเนาะ และเข้ามาทักทายเนาะ ไล่แต่อยู่บ้านไล่กระเบือลังเทื่อนั่นนะ ออกมาสิละ บรรยากาศก็โลก2 วันแล้วนะไม่ได้ออกนอกบ้านเนี่ย เพราะหนาวขี้คร้านออก มื้อนี้แนมเห็นแดดก็เลยออกมา <laughs> มื้อนี้มองเห็นแดดก็เลยออกมาเนาะ ก็มาเฮ็ดคลิปนำ ใบไม้ร่วงเต็มถนนอยู่ เมืองใบไม้ ร่วงเต็มถนนใบไม้ก็ได้ เมืองไหนปุ่นนะ อันนี้ไม่ลูกกันไม่บ่รู้ว่าลูกวอลนุชวอลนัทหรือเปล่าเนี่ย ลูกใหญ่ๆนี่ไม่รู้ลูกอะไรนี่ เอาขานั่นแหละเขี่ย นะไม่รู้ลูกอะไร บ้านเมืองช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง ช่วงฤดูเดือน ตุลา เอ้ย พฤศจิกาเนาะ เดือนหน้าก็ธันวาเอ้ยตุลาเนาะ ตุลา แม่นแม่นตุลา ก็ประมาณนี้ล่ะบอกผิดบอกถูกก็โทษเด้อพี่น้องเด้อ เดือนตุลา ขี่จักรยานแล้วมันถ่ายคลิปบ่ได้จ้ะ แจ่มน่ะนะ สาวกาฬสินธุ์ก็เลยเอาแบบนี้ซะ ไลฟ์สดเอาเลย ก็สิประมาณนี้ละ บ้านเมืองเขาเจ้าก็ได้ ต้นอันนี้เริ่มเหลืองนี่ อันนี้เป็นสีเหลืองอ่อนงามงาม เป็นต้นคือต้นใบแคนี่ คือจั่งต้นแคบ้านเฮานี่ แต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นต้นแค ต้นก็มีกาบคือกัน ใบก็ออกมาคือจั่งแคนี่ หั้งบ่แม่นแค หั้งบ่แม่นต้นแค คือซื่อๆ แต่ว่าบ่แม่น ย่างเลาะย่างอ้อม นี่ทางรถไฟเก่า เขาส่ง บ่แม่นรถไฟเก่าแล้วมั้ง อาจจะใช้อยู่ บ่ใช้ดอกมั้ง เขาเลิกใช้แล้ว ทางรถไฟเก่าเขาเลิกใช้แล้ว เขามาส่งของให้ในค่ายทหาร ถ้าว่ามาจากสถานี สถานีรถไฟก็อยู่ข้างหน้า ร้านนี้ขายหยังวะ อ๋อ เขาขายผ้า เป็นร้านขายผ้า ผ้างามๆ ผ้าวิว สโตนเลอร์ อ๋อ เป็นร้านขายผ้า ผ้างามๆ ผ้าม่าน ผ้าเมิน ผ้าหยังก็ว่าไป อันนี้ก็คือสถานีรถไฟข้างหลัง นี่สถานีรถไฟหม่องตู้รถไฟขนของขนหยังก็มาสุดอยู่นี่แหละพี่น้อง มานี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ บ่ทันได้ตัดไลฟ์สด เอ้ย ตัดไฮไลท์อยู่ เดี๋ยวเข้าเบิ่งก่อนว่าตัดไฮไลท์ตัดหม่องใด ตัดไฮไลท์